สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเข้าครัวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะทำ ขนมจีบกับลูกชิ้นนะคะ อันนี้นะคะเป็น เนื้อส่วนน่าจะเป็นสะโพกไหมอะ สะโพกหรือขานี่เนี่ยนะคะ ซื้อมาเลยแพ็คหนึ่ง ซื้อแบบนี้มันจะถูกนะคะทุกคน เนี่ยจะถูกกว่าที่เราจะซื้อเป็นแบบชิ้นๆมานกก็เลยชอบซื้ออย่างนี้มานะคะ ก็จะได้อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำลูกชิ้น วันนี้จะทำลูกชิ้นโลครึ่งนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้ด้วย เอาไปแบ่งกับเพื่อนแล้วก็เก็บเอาไว้กินด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เราจะทำเกี๊ยวนะคะ เอ๊ะไม่ใช่ เดี๋ยวทำเกี๊ยวด้วยนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะทำเกี๊ยวแล้วก็ทำ ขนมจีบ อันนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเราแล่ไว้แล้วเก็บเอาไว้กินนะคะ นี่เหลือแต่กระดูก กับหนัง กระดูกนี่เดี๋ยวจะไปทำซุปนะคะทุกคน แล้วหนังเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำเป็นพวกแคบหมู หรือไม่ก็เอาไปทำ กากหมูอะค่ะ เราชอบกินพวกกากหมูผัดพริกแกงนะคะทุกคน เห็นไหม เราซื้อมาชิ้นใหญ่เนี่ย เราไม่ทิ้งเลยนะคะทุกคน คุ้มมากๆ หมูที่เราเลือกมาทำขนมจีบนะคะ ก็จะเป็นหมูติดมัน นิดๆ เนี่ย ส่วนนี้ทำลูกชิ้นนะคะ นี่น้องจะเป็นพวก ก็จะเป็นพวกหมูเนื้อแดงนะคะ จะเลาะแต่พวกเนื้อแดงออกมา ติดมันนิดหน่อย พวกที่เป็นมันเนี่ยเราก็มาทำเป็นขนมจีบนะคะทุกคน ขนมจีบกับเกี๊ยว ถ้าเกิดว่ามันเป็นหมูเนื้อแดงอย่างเดียวนะคะ เกี๊ยวมันจะแข็งแข็งด้านๆนะคะทุกคน มันต้องมีมันๆด้วย แต่ว่าถ้ามันๆเยอะๆเกินไปเนี่ย นกก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่า นกกำลังควบคุมอาหารลดความอ้วนอยู่นะคะทุกคน เราก็ใส่หมู 200 กรัมนะคะ แล้วก็กุ้ง 100 กรัม ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นรวมกันนะคะ นี่นะคะที่เราไปปั่นมานะคะ ก็เป็นหมู 200 กรัม หมูติดมัน 200 กรัม แล้วก็กุ้ง 100 กรัมนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำตาล ซอสหอยนางรม 3 ช้อนครึ่ง น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวถ้ามันยังเดี๋ยวเราไปลองชิมกันก่อน ถ้ามันยังรสชาติยังไม่ได้นะคะ เราก็ค่อย เพิ่มเนาะ เดี๋ยวถ้ามันเค็มไปเลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะปรุงยากนะคะ แล้วก็พริกไทย1ช้อนครึ่งค่ะ อาจจะพริกไทยถ้าเกิดใครไม่ชอบมากก็ใส่สักช้อนหนึ่งก็ได้นะคะ หรือประมาณ1ช้อนครึ่งนะ เดี๋ยวเราผสมแล้วก็เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะ เดี๋ยวนกจะลองเอาไปเวฟแล้วก็ลองชิมดูก่อนว่ารสชาติใช้ได้ไหม แล้วก็สุดท้ายก็เป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งข้าวโพด ประมาณ 2ช้อนครึ่งค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากันนะคะ หอมซอย ประมาณ2ช้อนนะคะ1หรือ2ช้อนนะคะทุกคน แล้วแต่ชอบนะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่น้ำเปล่านะคะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่าประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็เอาไปแช่ในช่องฟรีซนะ ประมาณ1ชั่วโมง อ๋อ อันนี้นะคะจะแช่ในช่องธรรมดาหรือว่าช่องฟรีซก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย ได้ทั้งคู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ1ชั่วโมง ให้มันมาอยู่บนๆบ้างนะคะ ก็จะเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันทั่วๆแผ่นนะคะทุกคน เนี่ยมันเหนียวหนึบมากเลย เนี่ยแผ่ให้มันทั่วแผ่น แล้วหมูมันจะอยู่ข้างบนแล้วมันจะสวยงามนะคะ นี่ แล้วเราก็ใส่กุ้งไว้ข้างหน้านะคะ นี่นะคะ เรากระจายกระจาย หมูให้ทั่วๆแผ่นนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ นอกจากจะให้เราจะได้ เราจะประหยัดหมูแล้วนะ มันทำให้หมูเนี่ย มันเกลี่ยกระจายกระจายนะคะ แล้วมันก็จะสุกเร็วกว่านะทุกคน ไม่อย่างนั้นน่ะ หมูมันจะไปกระจุกอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วมันก็จะสุกยาก วันนี้นะคะเราจะทำขนมจีบ3แบบนะคะ ก็จะเป็นห่อด้วยเกี๊ยว ห่อด้วยสาหร่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นสาหร่ายแบบว่าชิ้นเล็กๆอย่างนี้เลย พอดีชิ้นใหญ่ที่บ้านน้องหมดนะคะ ก็เลยนั่นแหละใช้ชิ้นเล็กๆก็ได้ ไม่เป็นไรเหมือนกัน พอดีคำนะคะทุกคน จริงๆอะถ้าใช้อันใหญ่มันจะสวยกว่านะคะ แต่ไม่เป็นไรเราไม่มีเราก็ประยุกต์เอาเนาะ มียังไงก็ใช้อย่างนั้น นี่นะคะ ถ้ากลัวมันไม่ติดเราก็เอาหมูมาทาตรงขอบตรงนี้นิดนึง หรือจะใช้น้ำก็ได้นะคะทุกคน ใช้หมูนะคะ ให้มันเชื่อมติดกันปิด เราก็จะได้เป็นเกี๊ยวห่อสาหร่ายนะคะ นี่ก็จะเป็นห่อผักนะคะทุกคน ไอ้กะหล่ำปีนะคะ เราต้องไปนึ่งก่อนนะคะ เอากะหล่ำปีไปนึ่งก่อน ให้เขานิ่มๆนะคะ แล้วถึงจะเอามาห่อนะ กะหล่ำปีอันนี้มันเป็นกะหล่ำปีที่เป็นแบบไม่ใช่แบบกะหล่ำปีไทยอะค่ะ มันจะแข็งๆนิดนึงนะทุกคน มันก็จะแบบว่าใบใหญ่แต่ว่าก็ห่อยาก เนี่ยตรงเนี้ยมันจะแข็งๆนะคะ มันจะพับยาก พับยากกว่าปกติ นะคะ เราก็ได้ประมาณนี้นะคะทุกคน เนี่ย กินหนึ่งมื้อกำลังพอดีเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมจีบของเรา อุ้ยร้อนๆนะคะทุกคน ควันนะคะ ขนมจีบกรุ่นๆของเราออกจากเตานะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมจีบหมูและกุ้ง และนี่ก็เป็นสูตรสำหรับน้ำจิ้มขนมจีบค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย